สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ หลังจากที่นางรำนะคะรำแก้บนเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณแม่ท่านก็ได้โชคได้ลาภนะคะ จาก องค์ปู่นะคะ เพื่อนก็เอาเงินมาแจกนะคะ นางรำนะคะ10 กว่าคนเลยนะคะ นางรำก็เข้าแถว รับเงินเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะได้รับโชคนะคะ ได้มีโชคมีลาภในงวดถัดไปด้วยนะคะ แจกเลยนะคะ แจกคนละร้อยละร้อยนะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18นางรำ20 คนนะคะ ว่างวดก่อนนี่คุณแม่ได้เกือบ500,000นะคะ
เพิ่นมาไหว้แก้บนนะครับ มาถวายเพิ่นก็สิมาร่ำให้เขามาหลายๆมาเรื่อยๆนะครับ
กล้องนี้เด้อจ้า กล้องนี้เด้อค่ะ
นี่ก็เป็นที่ใหม่ ขออนุญาต การไลฟ์สดในเพียงเท่านี้กันนะครับเด้อ ครับ
หมดแล้วนะคะ
บอกคุณแม่เพิ่นหันกล่องมา นะคะแป๊บนึงนะคะ หนึ่งสองสาม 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 ค่ะ
ก็ขอให้คุณแม่นะคะ ได้โชคได้ลาภในงวดถัดไปได้เยอะๆนะคะ
ได้ครบทุกคนนะครับ
นี่ค่ะปู่องค์ดำก็อยู่ด้านหน้า FC ทุกท่านนะคะก็สามารถ กราบไหว้ขอพรนะได้เลยขอโชคขอลาภนะคะ
เดี๋ยวไลน์นี้ก็
อะไรพี่อ๋อ
ฝันว่า แม่ตะเคียนแม่เสียไทรทองไม่ขออยู่ด้วยบอก
ครับ แม่ไทรทองมาขออยู่ด้วยนะครับก็อาจารย์ก็ทำพิธีอัญเชิญมาเรียบร้อยนะครับ
โอ้อาจารย์ฝัน
อาจารย์ลูกเอาไว้ใช่ไหม
ปิดละไลฟ์เปล่า
ทำไมเกียรติสวยจังนี่ เกียรติตัวเริ่มเลย
อันนี้คือยังไงคะ
นี่เลขเกียรติเห็นไหมครับนี่ เลขเกียรติขึ้นมาอุ้ยนะครับอุ้ยขนลุกเลยขนลุกเลย
พูดไม่ได้เหมือนกันเหรอ
ขนลุกเลย
ก็ไม่ค่อย
มีเลขเกียรติ
บอกว่าเก่ง
โอ้
จุดใหม่
ค่ะ นี่
อาจารย์มีนิมิตนะครับว่า
อือฮึ
เห็นเลข 7จริงๆนะครับตรงนี้
อาจารย์มีนิมิต
เอาเล่าใหม่เล่าใหม่เล่าอีกทีหน่อยดิ
ครับมองให้เห็นเลข7นะครับเดี๋ยว
อ่ะ เลขเจ็ดจริงๆติดตัวเริ่มเลยนะ
ช่องอ่างให้ดูนะครับ
เลขเจ็ดเลขเจ็ดจริงๆครับ
ครับอาจารย์ก็ถ่ายเมื่อคืนนี้นะครับ
โอ้เลขเจ็ดตัวเริ่มเลยครับ
อืมนี่ทุกคนดู
ตัวใหญ่เลยครับเห็นไหมครับ
นี่ครับขีดข้างบนนี้นะครับใครเห็นบ้างนะครับ
อืม
7177เลยนะฮะ
ครับนี่นะครับ
อืม
ตาตัวนี้ไม่รู้ละเห็นจะเป็น
นี่นะครับนี่นะครับ
เนาะ
นี่นะครับ
เห็นไหมตรงพี่อ่างอ่ะ
ชี้ดูนะครับนี่ครับ
อยากเห็นเป็นตรงไหนตรงนั้น
เลข7ครับเลข 7ชัดมากเลยครับ
เลขเจ็ดเอาไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูตรงที่พี่อ่างชี้หน่อย อาจารย์ฟันธงมาว่ายังไงเห็นเป็นเลขเจ็ดบ่
อืม
อาจารย์ไม่ได้นั่นนะครับอาจารย์ก็คือชมที่ถ่ายให้ดูว่ามีใครเห็นบ้าง
โอ้
ที่ใครเข้ามาชมแล้วเห็นบ้างเห็นอะไรก็คือ
อืม
ตรงนี้เลย
ครับ
ไปดูหน่อย ตรงนี้ครับเอาดูกันเราด้วยครับด้วย
เป็นแป้งที่อาจารย์
เจ็ดโอ
อัญเชิญมาเสร็จนะครับ
้ยชัดแจ๋วเลยนะครับเจ็ดจริงๆครับนี่ครับตัวบนเห็นไหมตัวนี้นะครับชี้อยู่นี่ครับที่เลขเจ็ดเลยครับนี่ เจ็ดชัดๆเลยนะครับนี่
อืม
7 1
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เจ้าแม่ไทรทองที่อาจารย์
ผมขอดูด้วย
อัญเชิญมาเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เจ้าแม่สายทอง
สวยงามมากนะครับ
เอาแล้วนะครับ
ต้นไทรนะครับเป็นต้นไทรแดงที่มี
5 เลข718นะครับ
รากย้อย
ผมว่าตรงนี้
718
ลงมาสวยงามนะครับ
จะเป็นอะไรที่ ฮือฮาอีกที่หนึ่งครับโอ้
อืม
สุดยอดสุดยอด เนาะ
พี่ออกมานั่งเฝ้า
นั่งเฝ้าเอาเลขอยู่ตรงนี้อยู่
ถ้ามากลางคืนนะครับ
อ๋อ
จะดูแล้ว เห็นแล้วขนลุกเลย
ร้อน
ร้อนเลยกลางคืน
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยใช่ไหม
อ
ครับเมื่อคืนื
พี่
ม
เนี่ย
อ่างอยู่นี่
อยู่ที่ประจำมาประจำทุกคืนเมื่อคืนเดินมาเนี่ยโอ้โหรู้สึกเดินผ่านนี่ขนลุกเลย
อยู่จนดึก
จุดนี้เลย
ครับรู้สึกว่าเหมือนมีพลังอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้เรา
โอ้
นั่น
นี่ครับ
เนาะ
อันนี้ก็ขอให้รับชมด้วย
ใช้
ใช้
วิจารณญาณในการรับชม
วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็น
ค่ะ
นะครับเนาะ
ใช้วิจารณญาณใน
ความรู้สึกของ
เป็น
การรับชมเนาะ
ความฝันของอาจารย์นะครับนี่
ส่วนตัวนะครับที่บ่าวทัก
อือฮึ
เอาเดี๋ยวมาดูตรง
นานพอสมควรนะครับ
แม่หน่อยว่ามีเลขอะไร
อืม
ขึ้นมาบ้างไหม
ให้สุ่มให้ FC ได้ดูนะคะ
7 นั่นอะไรนี่
หืม
175บอก
โอ้พี่อ๋อตาดีมากเลย
นั่นน่ะ17นั่น
นี่
17351เอา
โอ้โห
นี่ก็ยังไม่มีใครดูนะครับก็ไม่มีใครสังเกตเลยนะครับ
เนี่ย
อืม
17นี่พี่อาเห็นไหมเนี่ย
นะ
17นี่ไหม
ใช่ใช่
ครับครับ
น่ะ 1770
17
มันเป็นลายอะไรเป็นลายเขียนหรือว่าลายไม้ที่มัน
ไม่รู้ดิ ลายไม้ลายไม้โอ้นี่เป็นหุ่นไม้นี่
ไม้
เป็นไม้
อ๋อ
แกะสลัก 100ปีนะครับตัวนี้
ไม้แกะสลัก
โอ้ไม้ 100 ปี
แม่ของอาจารย์นะครับ
ไม้แกะสลัก
อ๋อ
หา มานะครับจริงๆตั้งอยู่ตรง
แม่ของอาจารย์หามา
สลัก100 ปี
หน้าห้องพระนะครับหน้าห้องพระตรงตั้งอยู่ตรงที่น้อยนะครับปั้น
เอาแล้วเอาแล้ว เลขอาจารย์ปะ รูปแป้งก็มี7รูปคุณรูปแม่
อืมรูปอาจารย์มารูปแป้งนะคะก็มีเลข7
ไทรทอง ก็มี17
รูปที่ขา ไม่ใช่สิที่สบายกระโปรงเนาะ
สบายทำด้วยไม้เนาะ ที่แรก
ค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
นึกว่า เป็นผ้าเป็นอะไร
เอาแล้วมาดูองค์นี้หน่อยแม่
ใช่
เป็นไม้นะ
ใส่ทองใส่เงิน
ไฟทางไหนเป็นทำด้วยไม้เหรอ
ใส่เงินใส่ทอง
ครับ ไม้นะผมอ่ะ
เนื้อไม้เนาะ
ไม้
ไหน
น่าจะเป็นเนื้อไม้ค่ะ
เนี่ย นี่
อ๋อนี่เป็นเนื้อไม้ทั้งหมดครับ
ไม่ ค่ะ
ทั้งหุ่นเลยครับ
นี่ดู
จุดใหม่จุดใหม่เด้อนี่
ทั้งหุ่นเลยครับพวกนี้จะเป็นเนื้อไม้ทั้งนั้นนะครับที่แกะนี่ครับ
ส่องให้ดูชัดๆ
ฝีมือปานีตมากครับ
ขนลุกเลยโอ้อาจารย์นะครับเอ้าเป็นความฝันของอาจารย์แล้วให้อาจารย์มาย้ำอีกทีว่าจะ
โอ้
ตรงเส้นนะ
ค่ะ
ฝันว่ายังไงแล้วอาจารย์จะแปลเป็นอะไรเนาะเดี๋ยววันนี้แอนไตอาจารย์เลยครับ
ใช่นี่ก็จะเป็นความฝันของอาจารย์นะคะแล้วก็
ก็เมื่อกี้ที่อาจารย์มาพูดเราก็
ลองมาดูกันก่อนว่าอาจารย์ ผมมานั่งแล้วก็เอ้าใครมาตั้งโอ้
ไม่ ได้
เราก็ถามพี่อ่างที่ท่านดู
ฟังไม่ได้จับใจความมากมายนะครับ ว่าเป็นฝันหรือว่าเป็นนิมิตนะครับ
ค่ะ โอ
ก็คือ้ต่างคนก็ต่างตื่นเต้นนะครับก็อาจารย์บอกว่านั่นก็เลยรีบเพื่อที่จะ อัญเชิญเจ้าแม่ลงมาให้ทันที่ วันที่มาแห่แก้บน แห่ของยาวกันนี่นะครับ
อัญเชิญมาให้ อาจารย์ทำพิธีเมื่อคืนนี้
ครับ อาจารย์ทำพิธีด้วยตัวเองครับคือลูกศิษย์
โอ
ประมาณ
้
ก็มา
ทุ่มกว่า2 ทุ่มเลยเนาะ
ทำพิธีเรียบร้อย
ครับ
อ้าว
ถ้าใครเข้าไปติดตามที่ช่องหรือว่านั่นอาจารย์ก็จะเห็นนะครับ
จะเห็นตอนทำพิธี
ครับเพราะอาจารย์มีอาจารย์ที่เก็บ มีกล้องคนเดียวคือลูกศิษย์ก็มาช่วยกันจุดธูป ตามอาจารย์ทั้งหมดนะครับ
นะครับไปดูที่เพจอาจารย์ได้เด้ออาจารย์ลงเพจไปแล้ว
เมื่อคืน
มีโชคมีลาภในจุดนี้
ครับเมื่อคืน
เองนะครับ
นะคะ
ต้นไทรตัวนี้ก็นะ
ครับ
ดูมีมนต์ขลังจริงๆนะ
อยู่บริเวณต้นไทรนะคะ
ถังสวยงามมีรากย้อยลงมานี่คือ
สุดยอดครับ
เป็นต้นไม้ต้นแรกก็ว่าได้นะครับ ที่มาสร้างนี้อาจารย์ที่ซื้อมาปลูกครับซื้อมาปลูกครับ
โอ้ต้นแรกเลยต้นแรกในตำหนักเลยใช่ไหมนี่ ต้นไทรทองเลยครับ
ต้นแรกในตำหนักด้วย ต้นไทรทอง
ไทรแดงไทรทองเนาะมันไทรนี่แหละ
เป็นไทรแดงนะครับแต่
นะครับตะลึงตรงนี้นะครับมีตรง ผ้าถุงอะไรนะตรงนี่ครับ
ใช่
มีเลข17นะครับ17 1751นะ
1751นะ
แล้วก็นี่ครับ เลขที่อาจารย์
ที่อ่างก็เห็นอีกจุดหนึ่งนะครับ
ให้นี่71
71
ตรงไหนครับ
ก็เที่ยวก็เห็นอีกจุดหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ทาแป้งนะครับแต่มองไปที่เห็น
ตรงไหน หน้าผาก
ที่คอนะครับ
ที่คอ
ฮะ
คอนะครับที่คอเจ้าแม่
ที่คอก็มี
นะครับเอ้าดูที่คอต่อ
แต่ดูเหมือนเป็นตัวเลขนะครับแต่ยังไม่ได้สังเกตนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ
เอานะครับเอานะครับ น่าจะให้
สังเกตดีๆนะครับครับไปครับ
นี่ เป็นที่จุดแรกวันแรกนะครั้งแรกนะครับที่
ครั้งแรกเลย
แม่ไทรทองจะให้โชคนะครับตรงเลขตรงกับเลขอาจารย์เป๊ะเลยนะครับเด้อ เอานะครับเป็นนิมิตหรือเป็นความฝันนะสักอย่างเดี๋ยวให้อาจารย์มาฟันธงทีว่าเป็นความฝันหรือเป็น
ค่ะ เดี๋ยวรออาจารย์มายืนยันเนาะ
เดี๋ยวไปบอกเนาะ
มา
ครับ
อาจจะไปเข้าบอกแกเนาะว่าเอา
ฟันธงอีกทีนะคะเดี๋ยวรออาจารย์นอตตี้ลงมาเนาะ
ประมาณว่าอยากมาอยู่ในตำหนัก
ประมาณนั้นครับ ครับ
อยากมาอยู่ตรงต้นไทรนี่เลย
เพิ่นอยากมาอยู่ตรงนี้
อาจารย์ก็มองเห็นว่ามีตรงไหนที่ว่า เจ้าแม่ที่อยากจะมาอยู่ก็เดินไปเดินมานึกได้ก็เห็นต้นไทรพอดีครับ
โอ้เอา แล้วเอาขอบคุณครับเนาะ
โอเคนะครับใครเข้ามารับชม
ขนลุกเอาเนี่ยครับมีแป้งให้บริการพร้อมเลยครับเด้อลองดูนะครับเนาะเรายังไม่กล้าเลยครับตอนนี้
ใครเข้ามาในตำหนักนะครับก็
ยังไม่กล้า อาจารย์รูปแล้วอาจารย์รูปแล้ว
โอ้อาจารย์มาลูบแป้งแล้ว
อาจารย์รูปแล้วครับก็เป็น
ส่องแล้ว
นะคะตรงนี้
เป็นเลข7
ลายมืออาจารย์ที่ทำที่รูปไว้นะครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้
นี่นะคะเดี๋ยวพา FC มาส่องที่แป้งนะคะที่อาจารย์
แม่ใส่ทอง
ได้มาทำพิธีไว้เมื่อคืนนะคะตาดีได้นะคะทุกคนดูนะดูช่วยกันนะคะ
ใส่ ไฟทองมอง ต้นไทร
ทุกคนเห็นเลขอะไรบ้างนะ
ไฟ
ไม่รู้เห็นไหมนะครับ
เขาเขียนมาทราย
เขียนมาทราย
นี่นะคะสองด้านนี้นะคะให้ FC ได้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่อาจารย์นะคะ ท่านฝันหรือว่านิมิตฝันนะคะ เดี๋ยวรออาจารย์นอตตี้นะคะมาบอกอีกทีนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่าอาจารย์จะมีตัวดีมาบอก FC ทุกท่านหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ